น้องจ๋า ไอ้จำลองสิมาแกงหน่อไม้แล้วเดี๋ยวสิใส่ยานางเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวสิใส่ยานาง ปั่นยานางเด้อบัดนี้ มันสิไกลแน่เนาะ ยานางเด้อพี่น้อง อืม บ่พอได้ซ้ำนี่ เอาอีก บ้านเฮาเอิ้นว่าเอามันขุ่นๆ เอามันขุ่นๆมันจั่งแซ่บ แกงยานางแกงหน่อไม้แกง ผักขี้เหล็ก ข้าวเดียวแล้วพี่น้องเอ้ยมันยองก็บ่แล้วง่าย ยานางปั่นกับยานางอันเฮายองนี่ยานางปั่นมันสิขุ่นกว่าเด้ ขุ่นมันละเอียดเนาะ ใบมันออกหมด ใส่บักแข้ง แข้งก็มันคือมะเขือพวงล่ะพี่น้อง เติมน้ำลงไป พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ก็จั่งซี้ล่ะ หน่อยอยู่น้ำ เอาอีกจัก แก้วกัน มันให้มันพอดีน้ำพอดีตอนพี่น้อง มันพอดีน้ำพอดีตอนมันต้องแซ่บ มันได้สดน้ำ คนอยากกินสด ใส่ข้าวเบียร์จักหน่อยบ่ใส่หลายดอก ใส่หลายมันก็บ่ได้สดมันเป็นเอเล่ เนี่ยพี่น้องใส่มะเขือพวงนำ ยายจำลองก็สิใส่อันข้าวเบียร์เด้บัด ปั่นเอาเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ยายบ่ตำเด้ เพราะว่ามันได้ตั้งอันนี่แล้ว ตั้งเคียงปั่นแล้วก็ปั่นเอาเลย สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเอ้ยสูตรบ่คือกัน สูตรยายจำลองนี่ใส่ตะไคร้ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ สูตรไผสูตรมัน บัดใกล้สิแล้วก็นี่คือพริกขี้หนู ล้างแล้วเรียบร้อยล้างพี่น้องล้างพร้อม บ่ต้องให้มันแหลกหลายพริก ข้าวเบียร์ก็บ่ต้องแหลกหลายนะ แหลกพออาญะแล้ว หยาบๆเพิ่นเอิ้นหยาบๆ เอิ้นหยาบๆ ปั่นหยาบหยาบ แล้วเด้อเครื่องปั่นบัดนี้ พี่น้องมีน้ำปลาร้าเด้อน้ำปลาร้าก็คือน้ำปลาแดก เอาแต่น้ำมัน ตักเอาแต่น้ำ ใส่ไปโหลดเพราะว่า แกงหน่อไม้มันบ่ได้คาวนี่ผงชูรสเด้อตามใจฉัน ฉันอยากใส่หน่อยก็ได้อยากใส่หลายก็ได้พี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ใดบ่มักเพิ่นก็บ่ใส่ รอหม้อเดือดพี่น้อง กำลังเดือดพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาก็ว่ากำลังฟด ฟดขึ้นมาให้มันเซาขิวยานางซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย บักแข้งอันยายต้มใส่กันพร้อมกันก็มีเนี่ยที่มันสุกๆเนี่ย ต้มใส่พร้อมหน่อไม้ แต่มันอยากได้ใส่อีกเด้อบัดนี้ แต่ว่ามันเปียต้มใส่พร้อมหน่อไม้ก็ได้ เดือดตามตามแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือผักกระแยงเด้อ เอาสิใส่ผักกระแยงเข้าไป มาแซ่บๆนำกันบาดนี้ สุกพร้อมกันหมดคุแนวแล้วบักเขือพวงก็เป็นเปลี่ยนสีแล้วนะ โอ้เดือดตามๆเลย <laughs> เดือดตามๆเลย พี่น้องยายจำลองแกงแล้วก็บ่มีผู้ใดกินซอยดอกกินอยู่ผู้เดียว ยายกินจนหมดเด้อยายบ่ถิ่ม อืมคาบรุ่นมื้อรุ่นยายก็กินอีกคือเก่า ยายบ่ถิ่มกับข้าวกับน้ำ ผักกระแยงใส่ลงไป หืมบาดนี้คักปานหยัง ใส่ผักอีตู่นี่ยังบ่บ่คักปานใส่ผักกระแยง ผักกระแยงกลิ่นมันหอมมันกลิ่นมันแรง มักไผมักมันพี่น้อง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ